ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์โซนอีกแล้วนะครับก็ตอนนี้นะครับอย่างที่บอกเลยก็คือจะมีตัวหมัดเข้ามาใหม่นะครับตามปกคลิปเลยก็คือจะมี skin หมัดเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับไม่ใช่ตัวนี้นะครับคุณครับหมัดดนตรีอันนี้ไม่ใช่นะครับก็หมัดดนตรีตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็จัดไปแล้วเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะแบบจัดไปแล้วนะครับเดี๋ยวใครหมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันหน่อยละกันนะส่วนตัวผมหมดไปประมาณเกือบ 2,000 เพชรอะคุณผู้ชมครับก็ถือว่าไม่ค่อยได้เกลือเท่าไหร่แต่ว่าก็แบบพอดีนะคุณผู้ชมครับโอเค บางคนก็ 3-4 พันเพชรอันนั้นก็เกลือมากคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นหมัดอีกตัวหนึ่งส่วนตาบกคลิปเนี่ยก็คือจะเป็นอีกหมัดหนึ่งนะครับอย่างที่บอกเลยว่าเกี่ยวกับตัวละครเนี่ยจะมีตัวหนึ่งนะครับที่กำลังจะเข้ามาให้อัปเกรดนะคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าจะเป็นตัวไหนอันที่จริงผมก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับก็ลองเดาๆกันดูว่าจะเป็นตัวไหนนะนี่เรียกได้ว่าก็คือจะเป็นผู้หญิงด้วยนะ เป็นใครก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมครับก็ต้องรอดูนะคุณผู้ชมครับนั่นแหละก็คือจะเป็นหมัดน่าจะเป็นหมัดเกี่ยวกับธีมของเขาเลยนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นหมัดมาโดยเฉพาะในกิจกรรมเขาอีเวนต์เขาน่าจะเข้ามาในเดือนหน้านั่นเองครับหลังจากกิจกรรม4ปีนี้จบก็จะมีกิจกรรมของเขาทั้งเดือนเลยนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าสุดจัดแล้วก็สำหรับหมัดตัวนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูร้านค้ามาใหม่นะครับนี่ก็คือจะเป็นร้านค้ารับสิทธิพิเศษนะครับมาก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะได้ลดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมครับกิจกรรมก็มีตั้งแต่วันนี้แล้วนะคุณผู้ชมครับอุ้ยลด 75% นะคุณผู้ชมครับกิจกรรมก็ตั้งแต่28จนถึงวันที่3กันยาเลยนะครับเป็นแบบชุดนักรบจีนนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โหเราจะต้องซื้อให้ครบกำหนดคือ300เพชรเราก็สามารถซื้อชุดได้แล้วนะโคตรดีอ่ะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ต้องการอะไรนอกจากตั๋วเนาะผมจะเก็บตั๋วไว้เยอะๆเลยนะครับนี่พวกตั๋วเนี่ยขอเหมาละกันนะครับอ่ะแบบเป็นชื่อรถเหรออ่ะ จัดไปละกันนะแบบเป็นชื่อซื้อได้2ใบซื้อไปฮะอะไรเอ่ยการสร้างห้องมีเยอะแล้วก็ตอนนี้ครบแล้วนะครับก็ซื้อไปเลยปั๊บนี่ได้แล้วนะครับชุดเซ็ตดันโชมารุนั่นเองนะอุ้ยเท่มากคุณผู้ชมครับโอเคปั๊บนี่แล้วก็ของผู้หญิงนะเดี๋ยวผมจะซื้อไปก่อนปั๊บ ซื้อของผู้หญิงด้วยสลับยังไงอะ มันสลับยังไงคุณผู้ชมนี่เป็นของผู้หญิงละโอเคซื้ออันนี้ไป ปั๊บของผู้หญิงก็ต้องซื้อแหละซื้อให้หมดครับ นี่ครบยัง300อุ้ยครบแล้วคุณผู้ชมโคตรถูกอ่ะ เรียบร้อยนี่ได้มาแล้วเหมือนกันนะครับเซตอุบุเมะนะครับอุบุเมะเอ้ยอย่างเท่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าราคาก็ไม่แพงเลยนะครับสำหรับตัวกิจกรรมใหม่ตัวนี้ลองมาคอมเมนต์กันดูว่าคุณผู้ชมได้มากี่เปอร์เซ็นต์นะส่วนผมเนี่ยได้มา 75% นะครับโหก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู skin หมัดกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมครับว่า skin หมัดตัวใหม่หรือว่าจะเป็นหมัดแฮกเกอร์หรือว่าจะเป็นหมัดไซเบอร์เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นหน้าตาของหมัดไซเบอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับโห ก็เรียกได้ว่าจะเป็นหมัดสีม่วงนะครับแล้วก็จะมีเหมือนแบบตัวอะไรอยู่ครับเหมือนแผงวงจรอะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับอันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจนะคุณผู้ชมครับก็เกี่ยวกับนั่นแหละเกี่ยวกับไซเบอร์เกี่ยวกับแฮกเกอร์อะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมครับสีแบบม่วงเลยนะครับตัวนี้โหน่าจะเท่มากอ่ะเรียกได้ว่าก็น่าจะเท่แหละแต่ตอนนี้คือมันยังไม่มีตัวเอฟเฟกต์หลุดมานะครับมีแค่รูปแบนเนอร์นะครับรูปตัวกดเข้าหรือว่ารูปตัวโปรไฟล์มันเท่านั้นนะครับยังไม่มีเอฟเฟกต์ที่จะเอามาให้ดูนะคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยแต่ว่าก็ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวก็มาแน่เพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยกิจกรรมเขาเข้ามาแล้วหมัดตัวนี้ก็จะเข้ามาตามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเก็บตังค์ไว้เลยนะครับคุณผู้ชมครับก็ผมว่าไม่ฟรีอยู่แล้วนะครับไม่ฟรีอยู่แล้วนะครับก็เก็บตังค์ไว้เลยนะครับอย่างน้อยคือ1,000 เพชร2,000 เพชรอ่ะอย่างแพงนะคุณผู้ชมครับก็เก็บตังค์ไว้เลยอ่ะไหนๆก็มาแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับตามกลับมานะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีก็ผมก็ตามกลับมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดีกว่าเห็นแบบเขาโม้กันจังไงในกลุ่มว่าเอ๊ะเราได้30,000 เพชร30,000 เพชรมาผมก็มีดวงมาดิมาลองดูแล้วกันนะครับคุณผู้ชมมาจะเป็นกล่องสีแดง4 ปีนะครับซึ่งที่จริงผมก็มีหลายกล่องมากนี่จะเป็นกล่องนี้อุ้ยได้16 กล่องซึ่งเพชรสูงสุดก็คือจะเป็น30,000เยอะมากปกติก็19,999นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เรามาสุ่มกันดูแล้วกันนะครับก็จะเป็นโทเค็นนะถึงเราไม่ได้ตัวเพชรก็ได้เป็นโทเค็นดีกว่าคุณผู้ชมบอกว่าถ้าเราเปิดทีเดียวจะมีสิทธิ์โอกาสได้เยอะกว่าโอเคครับคุณผู้ชมครับเราไม่ลีลานะครับเปิดตามไปเลยแล้วกันนะครับปั๊บ เฮ้ยเพชรเพิ่มไหม โอ้ เรียบร้อยฮะ จบชีวิตครับเปิดแบบนี้จบ <laughs> อันนี้จริงผมมีเยอะเว้ยคุณผู้ชมครับมีอีกนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะไหนนะผมจะมี กล่องอยู่เยอะเลยคุณผู้ชมเนี่ยที่จริงมันผมเก็บไว้เยอะมากอะกล่องคอปป้ากล่องอะไรที่มันบั๊กเนี่ยเขาออกหมดเลยอะ <laughs> เสียใจมากคุณผู้ชมโดนลบอ่ะ เราเจ็บใจจัดเลยอ่ะอุ้ยมีนี่โอ้โหมองข้ามไปได้ไงมาก็ลองเปิดดูแล้วกันนะครับ14 กล่องนะครับคุณผู้ชมบอกว่าให้เปิดทีเดียวก็ไปปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ 1% นะครับก็ rate drop มันสูง 1% นะแต่ว่าผมก็ไม่ได้นั่นแหละ1% ก็คงไม่ใช่ผมเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราได้มาโทเค็นมาแล้วเดี๋ยวเรามาแลกของรางวัล4 ปีกันแล้วกันนะครับชุดของฟรีผมก็ยังไม่ได้นะจริงๆคุณผู้ชมน่าจะได้หมดแล้วแหละแล้วก็วันนี้คือจะเป็นรับตัวละครที่ว่าฟรีกันด้วยนะครับอย่าลืมมาล็อกอินเพื่อรับตัวละครฟรีนะเห็นไหม ปั๊บ นี่ส่วนใหญ่แบบถ้าหมุน5 ครั้งคือจะได้โทเค็นชัวร์ๆเลยอะ ถ้าหมุน1 ครั้งไม่ค่อยออกตามที่คุณผู้ชมบอกจริงๆแหละแนะนำผมเนอะ หลายคนบอกว่ามึงเปิดทีละกล่องทำไมหัวร้อนแทนผมด้วย <laughs> เฮ้ยใจเย็นใจเย็น <laughs> เดี๋ยวนะอุ้ยใกล้จะครบแล้วนะครับเหลือ2 อันโอเค ตอนนี้ผมยังเปิดไม่ครบแต่หลายๆคนน่าจะได้ชุดกันหมดแล้วแหละแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะนี่เห็นไหมอุ้ยได้วะเอาวะ ปั๊บ นี่กีตาร์ผมก็ได้แล้วนะ มาแลกกันดีกว่านะคุณผู้ชมครับนี่แลกไป ครบละ ครบละส่งให้เพื่อนด้วยถ้าแบบเพื่อนขอนะแต่ผมขอเพื่อนไม่ค่อยจะให้ผมหรอก จัดไปฮะโอเคครบแล้วผมน่าจะได้ชุดแล้วแหละปั๊บเรียบร้อยนี่ได้ชุดละ นี่อุ้ยเอาวะโคตรเท่นะครับแพ็ค MP Field Best Rock นะครับคุณผู้ชมโอเคเปิดไปเลยนะครับคุณผู้ชมอุ้ยแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะคุณผู้ชมครับกิจกรรมตรงนี้มันรับยังไงอ่ะ นี่มันรับยังไงอ่ะคุณผู้ชมครับผมอยากรู้อ่ะ วันที่20จนถึงวันที่9รับยังไงอ่ะคุณผู้ชม อ๋อ ช่วยถ่ายรูปอ๋อเราจะต้องถ่ายรูปกับพวกเคลลี่อะไรอยู่ในปาร์ตี้นะคุณผู้ชมอ๋อ ผมว่าแล้วทำไมผมไม่ได้นะเราต้องเข้าไปถ่ายรูปนะ ว่ะคุณผู้ชมเอา มันหมดกิจกรรมวันไหนนะผมจะได้เข้าไปถ่ายใหม่อุ้ยมันหมดวันที่6ก็ยังได้อยู่โอเคฮะก็แนะนำกันหน่อยนะครับวิธีเข้าไปถ่ายรูปยังไงผมก็ยังไม่ลองถ่ายสักอันเลย โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่หมัดปาร์ตี้ก็เข้ามาแล้วยังเหลือปืนทอมสันตรงนี้ยังไม่เข้ามาก็รอดูเลยนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับหมัดไซเบอร์คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังเกี่ยวกับการเสียตังค์นะครับแล้วก็เอฟเฟกต์คุณผู้ชมคิดว่าเท่ขนาดไหนผมว่าโอ้โหต้องเฟี้ยวแน่ๆเลยนะครับเรียกได้ว่าก็มาพร้อมกับตัวละครอัปเกรดตัวใหม่นะครับคุณผู้ชมครับพร้อมหรือยัง จะเป็นตัวถัดจากตัวไหนนะตัวล่าสุดจะเป็นเคลลี่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวเคลลี่นานแล้ว ตัวไหนนะแอนดรูใช่ไหมแอนดรูล่าสุดอะตอนนี้ก็จะเป็นตัวไหนนะตัวผู้หญิงนั่นแหละเดี๋ยวผู้ชมก็จะรู้เองนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ